ฮัลโหล สวัสดีเจ้า เพื่อนๆ วันนี้มาพบกันกับช่อง Double A นะเจ้า วันนี้บ่ได้มีอิหยังมาก แค่อยากจะมาถ่ายบรรยากาศกลางทุ่งนาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเจ้า วันนี้วันหยุดเนาะ วันหยุดของการทำงานชิวๆ มาเอาบรรยากาศดีๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบๆบ่ายสองเนาะ บ่ายสองของบ้านเฮาที่จังหวัดพะเยาของเราเอง วันนี้มาส่งแม่ขุดจิกุงนะคะ หรือคนไทยเปิ้นฮ้องว่าหยังวะจิกุง เออ นึกบ่ออก ขุดจิกุงเนาะ ส่วนเอก็มาจอมเบ็ด ซึ่งบ่ได้จอมเบ็ดไหนไกล คือจอมตรงตีสระของคุณลุง ซึ่งคุณลุงเลี้ยงปลาอยู่ คุณลุงอนุญาตให้มาขโมยจอมได้นะคะ จอมเบ็ดเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้ปลาเป็นที่เรียบร้อยของกับข้าวเย็นเนาะ วันนี้ก็นั่งพักอยู่ ก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู ซึ่งดีมาก บรรยากาศดีมาก บ่ได้บอกว่ามีแต่บรรยากาศอย่างเดียว กลิ่นน่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย บ่อยากจะบอก กลิ่นรวงข้าวมันหอม หอมมาก หอมแบบ ถ้าใครเป็นลูกชาวไร่ชาวนาจะฮู้ว่ากลิ่นนี้มันเป็นจะใดเนาะ บรรยากาศตอนนี้คือบ่ฮ้อนนะคะ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน เย็นลมโชยลมโกก ก็อยากจะแวะมาบอกเพื่อนๆว่าคิดถึงเจ้า บ่ได้มีอะหยัง จะใดก็ช่วยกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จิมนะเจ้า บ๊ายบาย